มืดแล้วครับพี่ๆเพื่อนๆตะวันใกล้ตกดินแล้วครับ ปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ แม่ สีนวล ก็กำลังกินอยู่ครับน้องจันเจ้าก็นอน ไม่ตื่นเลย ต้องไปเรียก อยู่ใกล้แม่ครับนอนใต้ท้องแม่ ใต้ท้องแม่เดี๋ยวไปเล่นด้วยจะลุกเปล่า เล่นด้วยจะลุกเปล่าน้องจันเจ้า จันเจ้าขา จันเจ้าขาลุกเปล่า ลุกเปล่า ลุกดิลุกเหรอจะลุกเหรอ มืดแล้วกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วไหนไหน ไหน ลุก <laughs> ไปแล้ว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  เอ้า ขี้เกียจกืด กืดดิ กืด <laughs> ครับไปแล้วไปแล้วไปกลับบ้านนี่กันเย็นแล้วได้เวลา มืดแล้ว กินพอแล้วไปแล้วคอกเลย คอกเลย คอกเร็วคอกเร็วรวมฝูงรวมฝูง รวมฝูงคอกเลย เข้าบ้านแล้วครับพี่ๆเพื่อนๆนกกระยาง นกกระยางก็เลี้ยงวัวไปด้วย สมัยก่อน นกเอี้ยงเลี้ยงวัว มาณปัจจุบันนกกระยางเป็นฝ่ายเลี้ยงวัว นกเอี้ยงไม่มีแล้วครับ หายากเลยครับไปบ้านดีกว่าไปเร็ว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  เร็ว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 ไปไปไป คอกเลยคอกเลยคอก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  ปีใหม่ไปเร็วเร็ว ปีใหม่เข้าคอกไป เดินกลับแล้ว ไม่กินก็ ปีใหม่ผอมครับ โดนมัดวันนี้ โดนมัดด้วยลูกรีดนมด้วย ไปแล้วครับ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วไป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  จันเจ้า ดองดองดอง วิ่งใหญ่เลย ไปแล้วไปไป เราไป แล้วบ้านแล้วคอกเลยคอกคอกคอก สังเกตได้นกกระยางสองตัวนี่ เลี้ยงวัวทุกวันครับช่วงเย็นบินยันถึงบ้านเลย ไปด้วยกันกับวัวจนถึงบ้านเลย สังเกตดูหลายวันแล้วครับ ก็จะบินตามไปถึงบ้านเลย ไปแล้วครับเข้าบ้านแล้ว หน้านี้ก็ แห้งแล้งก็ดีหน่อยครับมีแปลงหญ้าให้กินเพื่อนๆพี่ๆน้องจันเจ้าเล่นใหญ่เลย <laughs> วิ่งใหญ่เลย ไปครับเข้าบ้านแล้วครับตั้งหน้าแล้วปีใหม่นำทางนะครับ น้องปีใหม่นำทางไปแล้วไปแล้วครับโอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆ พบกันคลิปหน้า ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ กดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ